Hello สวัสดีค่ะ อากาศที่นี่สดชื่นดีจังเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ที่ช่อง ChangChannel เป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนอนุบาลช้างของเราด้วยนะคะ ใน EP ที่ 2 นี้นะคะ ครูจอยก็จะพูดถึงเรื่องของ greeting หรือว่าการกล่าวทักทายค่ะ ในภาษาอังกฤษนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะคะ แบบที่ไม่เป็นทางการและแบบที่เป็นทางการค่ะ พูดถึงแบบที่ไม่เป็นทางการก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะคุ้นเคยมากๆเลย นั่นคือคำว่า hello hello H E L L O hello hello นี่ก็คือสวัสดี ใช้ได้กับคนทั่วไปเลยนะคะสำหรับ hi H I hi H I hi hi นี้เรามักสังเกตว่าจะใช้ได้กับคนที่เราค่อนข้างสนิท เพื่อนที่เราคุ้นเคยกันเท่านั้นนะคะ ต่อไปก็คือรูปแบบที่เป็นทางการนะคะ วันนี้ครูจอยหยิบมา 3 ประโยคค่ะ ประโยคที่ 1 ก็คือ Good morning Good morning G O O D M O R N I N G Good morning เราจะใช้ในช่วงเวลาเช้านะคะ เช้าตรู่จนถึงก่อนเที่ยงค่ะ ประโยคที่ 2 ค่ะ Good afternoon Good afternoon G O O D A F T E R N O O N Good afternoon ประโยคนี้จะใช้กล่าวทักทายในช่วงเวลาเที่ยงไปจนถึงก่อน 6 โมงเย็นค่ะ ประโยคที่ 3 Good evening Good evening G O O D E V E N I N G Good evening ใช้สวัสดีเวลาตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ มาทบทวนกันค่ะ สวัสดี 3 เวลา เช้า Good morning Good morning บ่าย Good afternoon Good afternoon เย็น Good evening Good evening หรือเลือกใช้คำว่า Hello Hello Hi Hi ที่แปลว่าสวัสดี เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมนะคะ เปิดเทอมนี้มาพบกันค่ะ ภาษาอังกฤษกับครูจอย วันนี้หมดเวลาแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ